สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วใน Next Stage Gamer วันนี้หยงมากับเกมที่เชื่อว่าเกมเมอร์ชาวไทยหลายคนต้องรู้จักหรือว่าเคยได้ยินนะคะ เพราะว่าเกมนี้ถูกขนานนามให้เป็นเกมไทยในตำนาน นั่นก็คือเกม Santhai แต่ก่อนจะมารีวิวเกมนี้กัน เดี๋ยวพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการเกมที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ แจ้งข่าวดีกันก่อน ใครที่รอเกมสยองขวัญลดราคา เตรียมนับถอยหลังได้เลยนะคะ กับเทศกาล Steam Scream Fest หรือ Steam กรีดลั่น ที่จะมีการลดราคาทั้งเกมเก่าเกมใหม่ หรือเกมที่กำลังจะรอวางจำหน่ายในอนาคต งานนี้จะเริ่มต้นขึ้นราวๆเที่ยงคืนของวันที่ 26 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยค่ะ ต่อด้วยข่าวใหญ่ของสัปดาห์นี้กับเกม The Sims เมื่อ EA และ Maxis ปล่อยคลิปยืนยันการพัฒนาเกม The Sims ภาค 5 ที่แฟนๆ รอกันมานาน ภายใต้ชื่อ Project Rene โดยในคลิปเราก็จะได้เห็นการปรับแต่งและจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่มีอิสระมากขึ้น ส่วนชาว Sims ในเกมก็จะถูกปรับให้มีความคิดหรือการกระทำที่สมเหตุสมผลมากขึ้น และที่สำคัญอาจมีโหมด co-op ให้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยแต่คงต้องอดใจรอกันอีกยาวนะคะ เพราะทางผู้พัฒนาบอกแล้วว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2 ปีเลยค่ะ ตามด้วยข่าวการเปิดตัว Silent Hill ภาคใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Silent Hill F โดยจะเป็นการเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นช่วงปี 1960 ท่ามกลางบรรยากาศสุดหลอนของเหตุการณ์ฆาตกรรม ความสยองขวัญทางจิตวิทยา และเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ เรียกได้ว่าแค่เห็นภาพตัวอย่างก็ขนลุกจะแย่แล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเกม horror ของปีนี้ The Callisto Protocol เกมสยองขวัญธีมอวกาศ confirm วันวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก 2 ธันวาคมนี้ แถมมาพร้อมกับ Performance ระดับ 60 FPS และรองรับระบบ Ray Tracing ให้แฟนเกมได้สัมผัสบรรยากาศกันแบบคมชัดกันไปเลยค่ะ อัปเดตข่าวสารกันไปแล้วก็เข้าสู่ช่วงเกม Spotlight วันนี้อยู่มากับเกมที่เกมเมอร์ชาวไทยหลายคนต้องรู้จักกันนะคะ ก็คือเกม Santhai เกมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยจากค่าย Hard Worker Studio ค่ะ เกมนี้หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดี เพราะว่าเคยเปิดภาค 1 ภาค 2 ให้คนไทยได้เล่นกันนานมากแล้วค่ะ หลายคนไปเล่นแล้วก็ชื่นชอบ ติดอกติดใจ ยกให้เป็นเกมไทยในตำนานอันดับหนึ่งในดวงใจเลย
Oh my God.
และเมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวภาคล่าสุดนะคะ อย่าง Santhai ตำนานบทใหม่ ความพิเศษของภาคนี้คือสามารถเล่นบน PC ก็ได้ หรือจะเล่นบนสมาร์ทโฟนก็ได้ทั้ง iOS และ Android เลย ใครยังไม่ได้เล่นไม่อยากให้พลาดเลย เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเกมนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เกม Santhai เป็นเกมผจญภัยแอคชั่น RPG แบบ 2 มิติค่ะ คือเราสามารถเดินไปได้แค่ด้านซ้ายกับด้านขวา แต่เห็นแบบนี้ในเกมนี้ทำอะไรได้เยอะกว่าที่คิดเลยค่ะ ในส่วนของ gameplay เริ่มต้นมาเราก็จะได้เริ่มจากการสร้างตัวละครก่อนนะคะ ปรับแต่งทรงผมกับหน้าตาได้นิดๆหน่อยๆค่ะ แบบพอกรุบกริบ แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครเองได้ พอเข้าเกมไปก็ไม่ได้มีการปูเนื้อเรื่องนะคะ ว่าตกลงแล้วเราเป็นใครมาจากไหน แต่ดูเหมือนว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็จะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเราดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเกมทำฟาร์มทั่วไปนะคะ พอมาถึงเราก็จะมีบ้านกับที่ดินส่วนหนึ่งเป็นของตัวเอง ให้เราบริหารจัดการเองกับอาวุธเริ่มต้นที่เป็นมีดหนึ่งเล่ม เรียกได้ว่าเป็นมีดสารพัดประโยชน์สำหรับช่วงเริ่มต้นเลยนะคะ เอาไว้ฟันหญ้าหน้าบ้านก็ได้ หรือจะเอาไปจัดการพวก monster สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตามป่าหรือทางเดินก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมผจญภัย Action RPG นะคะ ตัวละครของเราก็จะมีระบบเลเวลค่ะ และทุกครั้งที่เรา level up เราก็จะได้แต้มสถานะ 3 แต้มสำหรับเอาไปเพิ่มค่าสถานะได้ 3 อย่าง นั่นก็คือความแข็งแรง ความว่องไว และค่าสติปัญญาค่ะ ซึ่งค่าสถานะเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อค่าสถานะของหลอดเลือด หลอดพลังงาน กับหลอดความหิว แล้วเวลาเราไปเลือกซื้อไอเทมอย่างพวกอาวุธ โล่ หรือว่าชุดเกราะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการกำหนดค่าสถานะขั้นต่ำที่เราจะสามารถครอบครองอาวุธแต่ละชิ้นเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะอัพค่าสถานะแบบไหนก็ต้องคิดให้รอบคอบกันหน่อยค่ะ ส่วนค่าประสบการณ์ในการอัพเลเวลเราก็จะสามารถหาได้จากการทำกิจกรรมต่างๆภายในเกม ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการทำฟาร์มค่ะ เริ่มจากการปลูกผักที่เราจะต้องไปซื้อเมล็ดผักมา ขุดดิน หว่านเมล็ด รดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็รอจนมันโตและออกผลให้เราได้เก็บ พอเก็บมาเนี่ยเราจะเอาไว้กินเพิ่มพลังก็ได้ หรือจะเอาไปขายในหมู่บ้าน เอาเงินเก็บไว้ใช้ก็ได้ค่ะและในฟาร์มของเราเราก็ยังสามารถสร้างเล้าไก่หรือคอกวัวเอาไว้เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ เพื่อที่จะเก็บผลผลิตเอาไปขายต่อ นอกจากนี้เนี่ยเราก็สามารถออกผจญภัยไปล่าสัตว์ในป่า ยิ่งเข้าไปในป่าลึกมากเท่าไหร่ เราก็จะเจอสัตว์ที่ดุร้ายมากขึ้น ซึ่งการล่าสัตว์ที่ drop item ราคาดีอย่างพวกหมูป่า ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ช่วยให้เราหาเงินได้ง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมด้วย ต่อมาก็คือการลงเหมืองแร่เพื่อที่จะไปขุดหาแร่มีค่าเอามาเป็นวัตถุดิบอัปเกรดอาวุธหรือว่าต่อเติมบ้านก็ได้ แต่ภายในเหมืองเนี่ยก็เต็มไปด้วยอันตรายจากโครงกระดูกผีดิบ แล้วก็สัตว์ร้ายอย่างแมงมุมกับค้างคาว ที่พอเข้าไปถึงเนี่ยมันก็จะพุ่งมารุมโจมตีเราแบบไม่ให้พักเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่ารอให้มีอาวุธดีๆก่อนค่อยลงไปในเหมืองนะคะ เพื่อความปลอดภัย ไม่งั้นอาจจะสู่ขิตแบบโยนี่แหละค่ะ อีกกิจกรรมที่สำคัญของเกมนี้ก็คือการทำ quest นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กับ NPC ในหมู่บ้าน เดินเข้าไปคุยกับชาวบ้านแต่ละคนได้เลยค่ะ เราจะเห็นเครื่องหมายตกใจขึ้น ก็ให้เรากดเข้าไปรับ quest ว่าเขาต้องการอะไร บาง quest เนี่ยก็จะให้เราไปหาสิ่งของเล็กๆน้อยๆมาให้ แต่บาง quest ต้องใช้เงินนะคะ แถมใช้เยอะด้วย quest พวกนี้เนี่ยข้ามไปก่อนก็ได้ค่ะ รอให้เรามีเงินพร้อมแล้วค่อยกลับมาทำนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นการตกปลาที่จะได้ของแบบสุ่มค่ะ บางทีตกไปแล้วก็ได้กิ่งไม้ใบหญ้านานๆสักทีค่ะ ถึงจะตกได้กุ้งหอยปูปลาที่เราเอามากินได้ แล้วก็ยังมีการทำอาหารนะคะ ที่เราจะต้องรวบรวมวัตถุดิบต่างๆ ไปทำอาหารในครัวที่บ้านของเรา ก็เป็นอาหารที่เอาไว้กินเพิ่มพลังงานในระหว่างการออกผจญภัยได้ แล้วก็มีการต่อยมวยหรือแม้กระทั่งการปั่นจักรยานด้วยค่ะ นอกจากนี้ในเกมก็ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพของเราเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่น อาการป่วยเวลาที่เราไปเดินตากฝน เราจะมีอาการป่วยที่ทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่ลงนะคะ หรือเวลาที่เราเข้าเหมือง ถ้าเราไม่ใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัย เราก็อาจจะมีอาการติดเชื้อจากพวกซากศพของซอมบี้ได้ พอเกิดอาการป่วยขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปหาหมอสาวสวยในตัวหมู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะให้เขาทำการรักษาให้ หรือจะซื้อยาพกเอาไว้เก็บไว้กินเองเวลาเกิดอาการป่วยก็ได้ค่ะ จุดเด่นของเกมนี้ถึงจะเป็นเกมที่ดูมีสเกลเล็กๆ แต่ด้วยระบบของการเป็นเกมผจญภัยเนี่ยถือว่ามีครบอรรถรสนะคะ เล่นได้ยาวๆทั้งวันไม่มีเบื่อแน่นอน แล้วด้วยความที่มันเป็นเกมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทย พอเราเข้าเกมไปก็จะได้เจออะไรที่มันค่อนข้างไทยๆค่ะ แค่ชื่อหมู่บ้านหนองต้นตาลนี่ก็ไทยมากแล้วนะคะ ชื่อชาวบ้านทุกคนก็เป็นชื่อคนไทยง่ายๆหมดเลยค่ะ แล้วก็จะได้เจอกับเรื่องราวความเป็นไทยแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดทำบุญกับพระในหมู่บ้าน หรือว่าเทศกาลต่างๆที่ค่อนข้างมีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลของคนไทยด้วยพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกมีความคุ้นเคย แล้วก็เข้าถึงเนื้อเรื่องของเกมได้ไม่ยากเลยค่ะ แล้วเกมนี้เนี่ยเหมือนจะเล่นง่ายนะคะ แต่ก็มีความท้าทายในระดับหนึ่งค่ะ ให้เราค่อยๆไต่ระดับความยากในการผจญภัยไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารทรัพยากรหลายๆ อย่าง ทั้งเรื่องของเวลาเรื่องของเงินทอง หรือแม้แต่การบริหารน้ำหนักในกระเป๋าที่มีจำกัดทำให้เราเนี่ยเก็บของได้จำกัดก็ต้องเลือกว่าจะเก็บอะไรไว้จะทิ้งอะไรหรือว่าจะขายอะไรทิ้งค่ะ ส่วนแผนที่ของเกมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างในระดับหนึ่งนะคะ ให้เราออกสำรวจไปได้เรื่อยๆ แล้ว NPC ในเกมนี้มีเยอะมาก มีหลากหลายอาชีพ หลากหลายสตอรี่และเรื่องราวเลยค่ะ ส่วนข้อจำกัดของเกมนี้เท่าที่เจอก็ยังมีหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะการที่เกมมันเป็น 2 มิติ เพราะฉะนั้นแผนที่กับฉากหลังเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกวนๆซ้ำๆเดิมๆไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ค่ะ เนื้อเรื่องหรือว่า quest ของ NPC แต่ละตัวก็ไม่ได้มีเรื่องราวที่น่าติดตามมากเท่าไหร่นะคะ ออกแนวการมอบหมายภารกิจมากกว่า ถ้าใครชอบเนื้อหาที่ค่อนข้างมีความเข้มข้นน่าติดตามอย่างเช่นพวกเกม Stardew Valley หรือว่า Doraemon Story of Season เนี่ยอันนี้ก็อาจจะผิดหวังหรือว่ารู้สึกเบื่อได้ค่ะ การ control ต่างๆในเกมก็ยังไม่ค่อยลื่นไหลนะคะ บางทีการเลื่อนหน้าต่างช่องเก็บของเนี่ยจะใช้ scroll เมาส์ก็ไม่ได้ ต้องใช้เมาส์ขยับเลื่อนเอาเองถึงจะลื่นกว่าค่ะ หน้า UI ของเกมก็ยังดูโบราณอยู่นิดนึง เวลาเปลี่ยนฉากแต่ละทีก็ต้องมีการโหลด มีการเซฟเกมก่อนด้วย บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าเสียเวลาแล้วก็น่าหงุดหงิดพอสมควรเหมือนกันค่ะ แล้วยิ่งพอมันเป็นภาพ 2 มิติเนี่ยเวลาพวก monster เข้ามารุมตีเราเยอะๆ มันลายตาไปหมดเลยค่ะ มันดูไม่รู้เรื่องเลยว่าตกลง เราตีตายไปแล้วกี่ตัวแล้วยังมีตัวไหนที่ยังตีเราอยู่ไหม แล้วยิ่งใครที่เป็นสายชอบทำฟาร์มปลูกผักตามฤดูกาลนะคะ ก็อาจจะรู้สึกได้ว่าพวกผักผลไม้ในเกมนี้ที่มีให้ปลูกเนี่ยมันยังมีไม่หลากหลายมากพอค่ะ ที่พูดมาอาจจะดูเหมือนมีข้อเสียเยอะแต่เอาจริงๆเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่โยต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าพอกดเข้าไปเล่นแล้วก็จะรู้สึกติดมากๆค่ะ แบบไม่ลุกไปไหน ติดเล่นจนลืมเวลาเลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่คุ้มราคามากๆ แล้วชาวไทยเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยได้เล่นเกมนี้ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะคะ ถือว่าเป็นเกมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยที่ยอดเยี่ยมมากๆ และตอนนี้เกมเขาก็ยังคงมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ยังคงมีการอัปเดต patch ในการแก้บั๊กต่างๆ หรือว่าเพิ่มระบบต่างๆ เข้ามาเรื่อยๆ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Next Stage Gamer ในสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้โยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง Next แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โยกับทีมงานได้นะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเกมอะไรมาฝากกันอีกต้องรอติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ